ກາບສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີຕອນສວຍໆຈັກໜ້ອຍ ປະມານ 9 ໂມງເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ບັນຍາກາດສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. ມື້ນີ້ກໍຊິຂຶ້ນໂຄກຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ ເຂົ້າງາມຂະໜາດ ຂຶ້ນໂຄກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ຊິໄປຫາເຫັດມື້ນີ້ ຊິໄປຫາເຫັດລະໂງກ. ມື້ນີ້ຕຽມຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ມີມີດ ມີກະຕ່າ ໄປຄົນດຽວ ເພາະວ່າເຖົ້າແມ່ເພິ່ນຢູ່ງົວ ແບບວ່າເພິ່ນລ້ຽງງົວ ກໍເລີຍຊິໄປເລາະ ໄປເລາະນຳກັນພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງນຳກັນ. ມື້ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເນາະ. ກຳລັງເລີຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງຊິກົ້ມແຫຼະເຂົ້ານະ ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າເຮົາດອກ ເຂົ້າເຮົາຢູ່ເທິງພຸ້ນ ອັນນີ້ເຂົ້ານາເຂົາເຈົ້າ. ດຽວຕາມໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ກ່ອນຊິໄປເບິ່ງກໍຢ່າລືມກົດໄລກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ກົດໄລໃຫ້ເຮົານຳ ກົດໄລກົດແຊ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາໃໝ່ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາ ອັດຄລິບໃຫ້ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນແຫຼະຢູ່ປ່າ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມາຮອດປ່າແລ້ວ ດຽວໄປເລາະເບິ່ງສາກ່ອນ ມັນທາງໃດ ເປັນຕາມີຢູ່ບໍ່? <coughs> ເຮົາຊິມາທັນເຂົາເຈົ້າຢູ່ບໍ່? ເຮີ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ທາງໜ້າ <laughs> ເຈີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ທາງໜ້າ ເຈີແລ້ວ ເຈີແລ້ວ ເຈີແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້ ດອກແລກພີ່ນ້ອງ ເຫັດລະໂງກຂາວ ດອກແລກຜ່ານໄປ ໝົດເນາະ. ພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ ບາດນີ້ ເຫັດລະໂງກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ພີ່ນ້ອງ ມາດອກໃຫຍ່ແທ້ນີ້ນະ. ອຸ້ຍ ສວຍງາມຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ສາມດອກ ສາມດອກບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ນີ້ດອກນີ້ສຸດໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ດອກນີ້. ໂອ້ຍ ເປີດບັນທຶກ ຖິ້ມມັນນີ້ໄວ້ ປີໜ້າ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ <laughs> ປາດໂທ້ ໝານເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ທຳມະດາ. ຖິ້ມຕີນນັ້ນໄວ້ປີໜ້າ. ມົດແດງອອກກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສາມດອກບັກໃຫຍ່ ບໍ່ໄດ້ມີແນວຮອງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ນີ້ ປາດໂທ້.
ผ่านไปสามดอกพี่น้อง หากะขึ้นมา ลุ้นอีกยาวเติบอยู่พี่น้อง ไปลุ้นนำกันอีกยาวๆ หาเห็ดละโงก ลุ้นนำกันยาวๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ได้แต่สามดอก โอ้ย พอป่นสามดอกก็ได้ ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง แดดออกมาแล้ว มาพ้อเห็ดขอนขาวพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิเก็บมาให้เฒ่าแม่ก่อน พ้ออยู่เนาะ โอ้ ธรรมดาพี่น้องเอ้ย มาได้ทั้งเห็ดละโงกเห็ดขอนขาว เก็บมาให้เฒ่าแม่ก่อน ใส่กะต่าเมือละ กินได้พี่น้อง เห็ดขาว เห็ดขอนขาวเพิ่นเอิ้น บ่ธรรมดาโต ได้เพิ่มอีกพี่น้อง สองชนิดแล้ว เห็ดขอนขาว ออกในขอนกอก เรียบร้อย ไปต่อพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่แหละหากินตามธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง ยามเห็ดออกแล้วม่วนได้ลุ้น ม่วนได้ลุ้นพี่น้อง ได้ลุ้นได้หาเห็ด โอ้โห สุดๆ เลยพี่น้อง เอ้า เจออีกแล้วพี่น้อง บาดนี้ พี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง โอ้ย บานแล้วนี่ พี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้อง ยังอยู่ โงกเหลือง หนึ่งดอก สองดอก ดอกที่สามอยู่นี่ สามดอกพี่น้อง โอ้ย สุดติ่งเลยพี่น้อง สุดยอดหลาย ขึ้นมาคราวเดียว ได้สิพอเอ้อแหละ โอ้ เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ย การหากินนี่กะโชคหมาน โชคไผหมานมันเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวขึ้นอีกซะก่อน มาคนเดียวพี่น้อง มันอยากเงียบๆ นี่จักหน่อย แต่กะคักอย่างหนึ่งคือการเงียบๆ ได้ลุ้น ได้ลุ้นแบบเงียบๆ ลุ้นแบบเงียบๆ พี่น้องเอ้ย เฮาบ่หลายคนเนาะ ก็ต้องมาคนเดียวนี่แหละ แต่เก่าก็ยังมาคนเดียว ย่างมาเรื่อยๆพี่น้อง เห็ดอีสังอันนี้ เห็ดบดแม่นบ่ เห็ดหยัง กินได้อยู่ติ มีแนวกัดอยู่พี่น้องนี่ มันเป็นอยู่ตอไม้นี่ เห็ดบดอีหลีพี่น้อง ก็เดาเห็ดหยัง บดพี่น้องเอ้ย นี่ ได้เพิ่มกันอีกแล้ว เก็บไปเบิดพี่น้องเห็ดนี่ นี่ พวกเห็ดดิน เห็ดน้ำหมาก เห็ดป่าพี่น้องเอ้ย เคยกิน ตัวใดเคยกิน เก็บไป เก็บไปหม่องละดอกสองดอกพี่น้อง เพราะว่าตอนแต่หัวปีนะฝนตกบ่ดีพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่ดีแหละเห็ดมันบ่ได้ออกหลาย และหลังจากฝนตกดีมันรินเด้พี่น้อง เฮ็ดให้ดินเน่า นี่เห็ดเผิ้งพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งนี่ นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้ง ป้า งามอีหลี เห็ดเผิ้งก็ออกแล้ว เห็ดเผิ้งนี่สองดอก นี่ ได้เห็ดเผิ้งพี่น้อง ได้นี่ นี่ สองดอก เก็บไป พี่น้องเห็ดหยังอันนี้ โอ้ย บ่เคยกินจักเทื่อดอกเห็ดอันนี้พี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ชื่อ ภาพไวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย พยายามที่สุด ให้มันช้าๆ นะพี่น้อง พ้อเพิ่มอีกแล้ว ลูกกับแม่ <laughs> เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่พี่น้อง สองดอก พ้อเพิ่มอีกแล้ว นี่ เห็ดป่าพี่น้องเอ้ย นี่ ลูกกับแม่ สองดอก เฮามาสวยเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันอยู่ที่ดวงไผดวงมันคือกันแหละพี่น้อง หาอยู่หากินก็ได้ คือว่าหั่นละ บางคนมาบ่ถืกป่อง บางคน ป่ามันก็บ่แม่นน้อยๆ มันพัดออกทั่วไปเบิดพี่น้องเอ้ย ก็ม่วนอย่างนี้แหละ ยามนี้คือม่วนพี่น้องเอ้ย ม่วนจะได้หาอยู่หากินนี่แหละ มักสไตล์นี้ มักสไตล์นี่แหละพี่น้อง คักดี มีลุ้น ได้ลุ้นได้หยัง มันโลดคัก ก็คือแบบว่าแต่ยังน้อยเนาะ มันติดพันกับชีวิตแบบนี้ตั้งแต่ยังน้อยๆ จนใหญ่ อยู่แต่น้อยจนใหญ่มากะหากินแบบนี้ อยู่สไตล์นี้พี่น้องเอ้ย มันก็เลยติดมาแต่ยังน้อย อยู่กับดินนี่แหละ หาอยู่หากินตามธรรมชาติ ฮ้อนคักพี่น้อง นี่มามื้อหน้ายังได้เห็ดละโงกเหลืองเนาะนี่พี่น้อง มาวันนี้ก็ยังเห็นอยู่ดอกหนึ่ง นี่เด้ เห็นอยู่ดอกหนึ่ง ดอกงามๆ เลยเด้นี่ ดอกใหญ่อยู่เด้พี่น้อง นี่ บ่ฮู้ว่าสิมีหมู่อีกอยู่บ่ ทางใดแหละ เดี๋ยวไปเคลียร์หาก่อน มีดอกเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนั้นได้สามดอก เดี๋ยวเลาะต่อไป เก่าแซว แถวนี้ก็เคยเก็บอยู่ เห็ดละโงกเหลืองก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้คือบ่เห็น พี่น้อง เห็ดแนวเห็นมื้อนั้นนะ เฮาคิดว่าเขาเอาเลย มามื้อนี้พัดใหญ่เลยพี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดก้อน เห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย เหนียวๆ เห็ดกินบ่ได้ดอกเบิ่ง เลาะต่อไปพี่น้อง เบิ่งกันไป ลุ้นกันไปเรื่อยๆ โอ้ย เข้าฮ่มใหญ่ไคแน่พี่น้อง เย็นดี อากาศเย็นดี เข้าฮ่มใหญ่ๆ นี่ เลาะต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ได้โค้งกลับลงเมือแล้วแหละ อากาศเริ่มฮ้อนแล้ว ลืมเอาน้ำ ลืมถือน้ำมากิน นี่สิเป็นป่ากุงพี่น้อง ป่าไม้กุง ป่าไม้ซาด ตอบนี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหยังคือเป็นจังซี่เหลืองๆ นี่ แต่ว่าบักหอยกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บมาให้เฒ่าแม่เบิ่งก่อน บักหอยกินถือว่านะ มันออกแถวนี้พี่น้อง พี้ก็มีดอกหนึ่ง มันแม่นเห็ดเผิ้งหยัง บักหอยคือกินเสย สงสัยมันกินได้แท้ๆ ผู้ บักหอยกินจนสิเบิดเลย เก็บเมือให้เฒ่าแม่เบิ่งก่อน เฮาคิดว่าต้องกินได้แน่ๆ เห็ดเผิ้งเหลืองนี่ เห็ดเผิ้งหยัง เอ้าพี่น้อง ดอกนี่คือล้ม ล้ม โอ้ย อิหยังไปกัดมาล้มเลย ล้มเฮาก็เอาตั๊ว เฮาว่าสิสนหยังเนาะ เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ล้มถ่าเฮาแหละนี่ มันลี้ ล้มลี้คน แต่เฮามาพาพัดเจอพอดี หาเห็ดละโงกมันกะหาม่วนหาง่ายอย่างหนึ่งพี่น้อง มันดอกมันตั้งอยู่ ตัวใดที่มันฮกๆ นี่เฮาก็บ่เห็น เพราะว่าเฮาสิไปเขี่ยแนวใดมันบ่เห็นดอก มีแต่ตัวใดเห็นเฮาก็เอา ตัวใดบ่เห็นแล้วก็ปล่อยให้มันเน่าให้มันเป็นเชื้อ ปีหน้าเกิดใหม่ นั่นละ ลองออกมาเบิ่งแถวเดิ่นนี่ก่อน เป็นแปนนี่ ย่านแต่เขาเอาก่อนแหละ คันออกก็ได้ มิด พี่น้อง ผู้ดอกหนึ่งแม่นบ่เด้ ผู้ตั้งอยู่ข้างทางบ่ แม่นอีหลีพี่น้อง ขนาดใกล้ๆ ทางเขาเจ้ายังบ่เห็นเลยพี่น้อง คิดเอาเนาะ ส่ำใดนี่นะนี่ นี่นะนี่พี่น้อง ดอกหนึ่งอิหยังกินมันไปเบิดเลย นี่ใกล้ๆ ทางเขาเจ้าก็ยังบ่เห็น มันอยู่ที่ดวง มันอยู่ที่ดวงคือกันแหละพี่น้องเอ้ย หาหยังก็ตาม เห็ดหยังพี่น้องเบิ่งก่อน คือเห็ดหยังนี่ คือเป็นจังซี่ เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดอีหยังพี่น้อง คือนุ่มๆ นุ่มๆ กินบ่ได้ดอก เบิ่งสถานการณ์แล้ว พ่อแม่บ่เคยพากินแนวนี้ มันนุ่มๆ อยู่ เข้าป่าฮกพี่น้องเอ้ย ต้องส่องหาดีๆ มันจั่งสิเห็น นั่นเกือบเหยียบพี่น้อง ดอกน้อย เห็ดละโงกขาว นี่เด้ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยแต่ว่าดอกงามพี่น้องเอ้ย เพ้อ ขาวงามอีหลี มันฮกๆ มันก็เลยหาเบิ่งยากแหน่ ต้องส่องดีๆ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ต้องเบิ่งยาวๆเต็มๆพี่น้อง ลุ้นกันว่าสุดคลิปพู้นละ มีแต่ป่าต้าวอันนี้พี่น้อง ต้นต้าว ต้นติ้ว ผักหั่นแหละพี่น้อง ผักบ้านเฮา ใบอ่อนมันก็กินได้ กินกับลาบกับก้อยกับหยังก็ได้ ใบติ้วใบต้าว บ้านเฮาอาจสิฮู้ดีอยู่ดอก ผู้ใดที่เคยอยู่มาแต่ก่อนน่ะนะ จนเน่าพี่น้อง ไอ้ดอกเนี่ย เขาบ่เห็นมันจนเละจนเน่าเบิดละ สิกลับลงเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยมาแวบๆ แม่นอีหลีพี่น้อง มันแม่นอีหลี แม่นหยังวะติ นี่เด้ สิกลับลงแล้ว <coughs> ยังบ่ได้เพิ่มอยู่เด้อพี่น้อง งามขนาดใด งามบ่พี่น้อง สุดๆ ว่ะ ได้หลายดอกเติบได้มื้อนี้ สิกลับลงแล้วแหละ อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนี่ย โอเคพี่น้อง ได้หลายเติบเด้อนี่นะ สิเมือแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อที่เข้ามารับชมเบิดสุผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เฮาแน่ กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์พี่น้อง ไปละ ขวมน้ำห้วยก่อน เดี๋ยวปิงมาบ่จัก มีปิงบ่จักบ่ฮู้ ไปเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ขวมน้ำก่อน